หุย คันเหงือกเหรอ่ะไหนไหนดูดิดูสิ คันเหงือกไหม หืมหืมหืม หืม กัดซะเมามันเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีก ป้ามาแล้วเสียงรถ เสียงปิดประตูรถดังตึ้งเลยอ่ะเสียงปิดประตูรถดังตึ้งเลย อะไร ฮะ หืม หืม หู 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 ไหนไหนเอาออกมาให้ดูก่อนออกมาก่อน กัปตัน หูหูหู หู เปลี่ยนอันใหม่ไหมเปลี่ยนอันใหม่ไหม เปลี่ยนอันใหม่ไหม ตอนนี้ไหม เอาไหม ฮะ หืม หูหู อันนี้อร่อยกว่า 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 รอกินข้าว รอกินข้าว ไว้ เว้ยอ้าว มีของมาส่งแล้วเนี่ย บ่นเก่งบ่นเก่งบ่นเก่งเด็ก4 เดือนบ่นเก่ง ไหนใครไม่ดื้อยกมือขึ้น ใครไม่ดื้อยกมือขึ้น ใครไม่ดื้อยกมือขึ้นก่อน ยกมือขึ้นก่อนเร็ว บ่นเก่ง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  ใครไม่ดื้อยกมือขึ้น บ่นเก่งแล้วเราอ่ะฮะ เอาไปดิ เนี่ยเด็กเลี้ยงง่ายอ้าวห้ามร้องนะไม่ร้องนะ ครับ บ่นเก่งเหรอ บ่นเก่ง บ่นเก่ง ได้จุกอันนี้ก็อยู่ทั้งวัน เด็กเลี้ยงง่ายอ่ะลูก เด็กเลี้ยงง่าย เด็กเลี้ยงง่ายเลย เฮ้ย ครับ <laughs> 4 เดือนบ่นแล้วอ่ะ บ่นเก่งแล้วอ่ะบ่นเก่งแล้วอ่ะอุ้ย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  พอแล้วเดี๋ยวเจ็บเหงือกพอแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วครับ